ไม่รักเรียนก็ใช่ว่าจะไม่รักดีนะคะก็หมายความว่าการที่เขาไม่รักเรียนเนี่ยเป็นอาจจะเป็นไปได้ว่าพอเวลาเขาเรียนหนังสือเขาอาจจะเรียนไม่รู้เรื่องหรือเขาตามเพื่อนไม่ทันหรือจะมีปัญหาอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นกับเขานะคะบางครั้งการที่เราไปดุด่าว่าเขาในขณะที่ไม่ตั้งใจเรียนเนี่ยบางทีก็เป็นการแก้ปัญหาที่ไม่ถูกต้องนะคะบางครั้งก็ทำให้เกิดความเบื่อหน่ายเกิดขึ้นแล้วเขาก็ไม่อยากจะเรียนพอเวลาเขาไปเรียนสมมติว่ามันมีการแบบไปส่งที่หน้าโรงเรียนสุดท้ายเขาก็หนีออกจากโรงเรียนจนได้นะคะสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราต้องหาต้นเหตุให้เจอว่าทำไมเขาถึงไม่อยากเรียนหนังสือนะคะมันก็มีกรณีอีกหลายๆอย่างนะคะบางทีเนี่ยบางทีเป็นอาจเพราะว่าวิชานั้นเป็นวิชาที่เขาไม่เข้าใจเขารู้สึกเขาไม่เข้าใจเขาก็ไม่รู้จะไปปรึกษาใครอย่างพอเวลาเราเป็นพ่อเป็นแม่หรือผู้ปกครองเนี่ยถ้าเกิดว่าในกรณีที่เขาเขาไม่อยากเรียนหรือเขาหนีเรียนหรือเขามีความสุขเบื่อหน่ายไม่อยากอ่านหนังสือสอบไม่อะไรอย่างเงี้ยลองเข้าไปคุยเขาเขานิดนึงว่าทำไมเกิดอะไรขึ้นเขาถึงไม่อยากเรียนเขาไม่เข้าใจวิชาไหนบ้างหรือเปล่าหรือมีปัญหาอะไรผู้ปกครองก็สามารถที่จะคุยแล้วก็เราก็ให้คำปรึกษาเขาได้ว่ามีเพื่อนไหมที่แบบว่าเก่งในวิชานี้นี้ถ้าเขาไม่อยากเรียนพิเศษหรือมีใครก็ได้ที่เป็นญาติเราหรืออะไรอย่างเงี้ยไปแนะนำให้เขาไปเจอกับคนนั้นให้เขาได้สอนหรืออะไรหรือถ้ามันมีปัญหาจริงๆก็ไปคุยกับคุณครูได้นะคะคุณครูทุกท่านเนี่ยเขาเขาจะเปิดโอกาสให้อยู่แล้วนะคะเปิดโอกาสในการที่จะให้ผู้ปกครองไปปรึกษากับคุณครูได้ทุกคนอยู่แล้วนะคะเข้าไปปรึกษาว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะเด็กเขาไม่เรียนไม่เข้าใจหรือว่าถ้าเกิดว่ามันหนักหนาสาหัสมากจะ drop ไว้ก่อนในวิชานั้นๆก็ลองดูก็ได้ค่ะลองไปคุยกับเขาดูว่ามันเป็นยังไงนะคะเพราะบางทีเด็กเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะไม่เรียนหนังสือเป็นอาจเพราะว่าเขาเบื่อหน่ายแล้วก็เขาไม่ชอบหรือถ้าในกรณีที่เข้ามหาวิทยาลัยแล้วเนี่ยอาจจะไปเรียนคณะที่ตัวเองไม่ได้ชอบเพราะว่าเขาคิดไม่ออกว่าเขาจะเรียนอะไรเขาก็ไปเรียนตามเพื่อนพอเรียนไปตามเพื่อนปุ๊บมันก็เป็นอะไรที่ยากสำหรับเขาอะค่ะมันก็ทำให้เขาเบื่อหน่ายแล้วเขาก็ไม่มีความสุขกับการเรียนแล้วเขาก็เครียดแล้วก็มีปัญหาอะไรต่างๆคือทุกคนน่ะเกิดมาหนังสือทุกคนมีความตั้งใจกันหมดแต่แต่ละคนจะมีปัญหาไม่เหมือนกันก็อยากจะให้ผู้ปกครองเนี่ยสังเกตตรงนี้นิดนึงว่ามันเกิดปัญหาอะไรกันแน่ที่ทำให้เขามีมีปัญหาตรงนี้เราสามารถพูดคุยกับเขาได้ถ้าเขาไม่สามารถที่จะพูดคุยกับเราได้อันนี้คือปัญหาหนักนิดนึงแต่ถ้าสมมติว่าเรารู้จักเพื่อนของเขาหรือว่าอะไรเนี่ยเราก็สามารถที่จะขอความช่วยเหลือจากเพื่อนเขาได้ให้เพื่อนเขาลองคุยให้ดูว่ามันเกิดปัญหาอะไรก็มาปรึกษากันได้นะคะก็จะทำให้เราได้สามารถที่จะช่วยลูกเราในการเรียนหนังสือได้ดีขึ้นนะคะแต่ถ้าทั้งแล้วทั้งรอดคือเราทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเนี่ยถ้าเขาไม่ชอบเรียนก็ไม่มีความจำเป็นที่ต้องเรียนก็ได้นะคะอันนี้พูดถึงว่าพูดถึงในกรณีที่เขาเรียนไม่ได้จริงๆนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะที่เคยกับที่เคยคุยกับคุณหมอเนี่ยเขาบอกว่ามีอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เด็กไม่สามารถเรียนหนังสือได้ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาสมาธิสั้นก็ได้นะคะหรือเขาจะมีโรคบางอย่างที่เกิดขึ้นโดยที่เราไม่รู้การที่เป็นสมาธิสั้นหมายความว่าเขาฟังอะไรแล้วฟังไม่รู้เรื่องคืออาจารย์เขาสอนครูเขาสอนมายังไงเขาฟังแล้วเขาไม่เข้าใจอันนั้นเขาไม่ได้แกล้งแต่มันเกิดจากการที่เขาสมาธิสั้นบางทีเราไม่รู้งั้นสิ่งหนึ่งที่เราที่เราดูเราสังเกตหรือถ้าเราไม่รู้จริงๆเราก็สามารถที่จะไปหาจิตแพทย์ได้การไปหาจิตแพทย์ปัจจุบันนี้เป็นอะไรที่เขายอมรับกันอย่างกว้างขวางแล้วไม่ต้องให้คนที่แบบเสียสติหรืออาการไม่ดีหรือเป็นคนบ้าไปเจอไม่ใช่ค่ะเพราะปกติคนสมัยใหม่เขาก็ไปพบจิตแพทย์กันเยอะแยะมากมายดาราแต่ละคนเห็นไหมคะที่ออกข่าวว่าเดี๋ยวเขาเป็นโรคซึมเศร้าบ้างมีความวิตกกังวลสูงหรืออะไรก็แล้วแต่เขาเขาก็ไปหาหมอแล้วทำให้เขาก็สามารถที่จะทำให้ตัวเองกลับมาเข้าสู่ภาวะปกติได้อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญถ้าเราสามารถที่จะพาลูกๆหลานๆของเราอะไปเจอจิตแพทย์แล้วก็ สามารถที่จะเจอตรงสาเหตุนั้นได้การเรียนหนังสือไม่รู้เรื่องหรือการเรียนหนังสือไม่ดีอันนี้ก็เป็นตัวบ่งบอกได้เหมือนกันนะคะว่าเขามีปัญหาทางด้านจิตใจหรือมีปัญหาทางด้านจิตเวชหรือไม่หรือมีปัญหาทางด้านความรู้สึกความคิดของเขาหรือไม่หรือบางทีเนี่ยเขาไม่ได้เป็นโรคจิตหรือไม่ได้เป็นอะไรหรอกค่ะแต่เขาจัดระเบียบความคิดของเขาไม่ได้งั้นสิ่งที่สำคัญก็คือว่าการไปพบจิตแพทย์เป็นช่วยทำให้เขามีการจัดระเบียบความคิดได้อันนี้นะคะผู้ปกครองที่เกิดว่าเคยเจอลักษณะแบบลูกๆหลานๆเป็นอย่างนี้ควรศึกษาการที่เขาเรียนหนังสือไม่ได้หรือเรียนหนังสือไม่ดีอย่าปล่อยทิ้งไว้นะคะเพราะบางทีเขาอาจจะมีปัญหาทางด้านความคิดของเขาก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นสมาธิสั้นก็ได้นะคะ อันนี้ต้องให้ความสนใจนะคะเพราะว่าการที่เขาเรียนหนังสือไม่ได้แล้วเกิดการหนีเรียนบางทีเนี่ยเขาอาจจะไปเจอในสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีอาจจะไปเสพยาหรือไปอยู่กับเพื่อนแล้วก็ไปเจอในสิ่งที่ไม่โอเคอันนั้นไปกันใหญ่เลยนะคะแต่ถ้าเราสามารถที่จะดูเกี่ยวกับเรื่องจุดเริ่มต้นของเขาได้และเราพาเขาไปในสิ่งที่ดีบางทีสิ่งนั้นมันก็จะทำให้เกิด เกิดประโยชน์แล้วก็ทำให้เขาดึงตัวเขากลับมาก่อนที่จะเกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงนะคะก็อยากจะฝากตรงนี้ด้วยหรือบางทีการที่เขาไม่อยากเรียนหนังสืออาจจะมีปัญหาจากครูก็ได้ค่ะ หรือว่าครูที่เกิดการเข้มงวดมากเกินไปหรือครูที่มีปัญหากับเด็กๆอย่างเงี้ยบางทีก็มีปัญหาเหมือนกันก็ทำให้เด็กไม่อยากจะเรียนแต่การที่เขามีปัญหากับครูเนี่ยจะมักจะเกิดขึ้นกับแต่ละวิชาคือไม่ได้เกิดขึ้นเหมาทั้งหมดอาจจะไม่ชอบวิชานั้น ไม่ชอบวิชานั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยประเภทแบบนี้ค่ะมันก็ทำให้เราสามารถที่ล่วงรู้ได้แต่ความที่เราสนิทสนมกับลูกเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญเราต้องฟังเขาคุยกับเขามากๆเราอย่าเพิ่งไปดุด่าเขาว่าทำไมเขาไม่เรียนหนังสือมีคนมาครูแจ้งมาว่าเธอไม่เข้าเรียนมีคนแจ้งมาว่าเธอเธอโดดเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันเป็นอะไรที่เราอย่าเพิ่งดุด่าเขาก่อนไปหาสาเหตุก่อนนะคะว่ามันเกิดขึ้นเกิดจากอะไรเกิดจากอะไรกันแน่ที่ที่ทำให้เขาไม่ไปเรียนหนังสือมันจะต้องมีสาเหตุนะคะหาสาเหตุตรงนั้นให้เจอแล้วก็ค่อยแก้กันไปนะคะหรือว่าเป็นการที่เขาเรียนเยอะเกินไป อย่างผู้ปกครองบางคนมีความแบบว่าอะไรเขาเรียกว่า มีความหวังดีกับลูกนะคะ อยากให้ลูกรู้วิชานั่นรู้วิชานี่รู้ก็อาจจะแบบให้เขาเรียนพิเศษมากเกินไป หรือ เรียนมากจนกระทั่งเขาเครียดนะคะ แล้วเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาไม่สนุกกับการเรียนนะลูกที่น่ารักเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากการที่เขาเรียนหนังสือเก่งอย่างเดียวนะคะเขาเกิดจากความเขาน่ารักอย่างอื่นก็มีเยอะแยะ บางคนไม่ได้เรียนหนังสือเก่ง แต่เขาทำงานเก่งก็มีนะคะ หรือไปประสบประสบความสำเร็จในอนาคตข้างหน้าเรื่องด้านด้านการค้าขาย หรือบางคนออกมาทำงานออนไลน์ ค้าขายออนไลน์ก็มีเยอะแยะไปประสบความสำเร็จเยอะแยะมากมายนะคะ ผู้ปกครองอย่าเอาอย่าเอาการเรียนเป็นตัวตัดสินตัดสินว่าเป็นสิ่งที่สุด ทุกๆคนพอเรียนหนังสือดี ทุกคนจะต้องเข้าเรียนแพทย์ทั้งหมดอย่างเงี้ย มันก็เป็นอะไรที่บางคนเด็กเขาไม่ชอบเรียนแพทย์เนี่ยฮะไม่ชอบเขาก็ไปเรียนวิศวะ หรือไปเรียนถาปัตย์ก็แล้วแต่เลยว่าเขาจะชอบอะไร